สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงย้ำคิดต้อนรับโชคดีรอบด้าน วันนี้ ฉันขอต้อนรับเช้าวันใหม่ ขอต้อนรับความโชคดีเข้ามาในชีวิต ฉันหายใจเข้า พร้อมพลังแห่งความมั่นใจ และหายใจออก ปล่อยทุกความกังวลออกไป วันนี้ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ฉันโชคดีในความรัก ฉันโชคดีในงาน ฉันโชคดีในสุขภาพและรายได้ ทุกสิ่งกำลังเข้ามาอย่างราบรื่น ฉันรู้สึกขอบคุณจักรวาลที่มอบความอุดมสมบูรณ์ให้ฉันในทุกวัน วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยความสุขและความโชคดีรอบด้าน